สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมจ้ะ ปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าโอนมีส่วนลดให้ค่ะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่แจ้งปิดเป็นหมายเลขให้ชัดเจนนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเริ่มจากหมายเลขที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วแต่วันนะคะ บางวันก็หาพาได้เยอะ บางวันก็หาพาได้น้อยนะคะ แล้วแต่คลิป แล้วแต่ อี พี เพราะฉะนั้นพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมนะคะ วันนี้ราคาเดียวเลยนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วกันนะคะ วันนี้เพราะว่า เรามาแบบว่าแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้ บูชาได้เช่าหากันนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทราคาเดียวเลยนะคะ วันนี้ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะคะ แต่ต้องตัดสินใจดีๆนะคะ แล้วก็ พร้อมรับด้วยนะคะ ค่อยสั่งปิดเนาะ ถ้าไม่มั่นใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบนะคะ ไม่มั่นใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านหลัง หมายเลขหนึ่งค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเลขแบบหายตลอด หมายเลขหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะ หมายเลขหนึ่ง ดูหมายเลขให้ชัดเจนนะคะ ดูหมายเลขดีๆนะคะ ก่อนสั่งปิดนะ ต่อเลยนะคะ หมายเลขที่สอง ขออนุญาตเลื่อนนิดนึง รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอนนะคะ ขอบนะคะ ขอบ หมายเลขที่สองค่ะ สามร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะคะ ปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าโอนนะคะ มีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งราคาไว้สูงด้วยค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะเหรียญหลวงพ่อแดง ขอบ ด้านหลัง หมายเลขสามค่ะ ต่อมานะคะหมายเลขที่สี่นะ พระปิตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเนี่ยค่ะ ด้านหลัง หมายเลขสี่จ้ะ หลวงปู่ดูนะคะพศสองห้าสามหนึ่งวัดสแก ศรีอยุธยา ด้านหลัง หมายเลขห้าค่ะ หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ ฝากขอคอมเมนต์หัวใจคนละหนึ่งดวงก็ได้นะคะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ หัวใจคนละหนึ่งดวงก็ได้นะคะหมายเลขหกค่ะหลวงพ่ออีนะคะหมายเลขหกค่ะ ต่อเลยนะหมายเลขที่เจ็ด หมายเลขเจ็ดจ้ะ ดูหมายเลขให้ชัดเจนนะคะขอแค่ดูหมายเลขให้ชัดเจนนะ ขอบนะคะขอบ ด้านหลัง หมายเลขที่แปดนะคะ ต่อต่อนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เน้นแบบว่าห้ามอยู่กลางแจ้งกันเลยนะแบบ ร้อนมากนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เลี่ยมกันหนามไว้แล้วนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลัง หมายเลขเก้าจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะด้านหน้ามีรอยจานด้วยนะ เนี่ย ต่อมานะคะหมายเลขที่สิบค่ะ ความเก่านี่คือเก่ามากนะคะ หมายเลขที่สิบ ต่อเลยนะคะสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดจ้ะ วัดอู่ตะเภานะคะ หลวงปู่เผือก ด้านหลัง สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหนึ่งแปดนะคะ หมายเลขสิบสอง ขอไปค่ะรุ่น ต่อมาค่ะหมายเลขสิบสาม บอกเลยวันนี้ถ้าราคาโอนนะคะ อ่ะลดได้นิดหน่อยแต่ว่าลดแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะ สิบสามจ้ะ พระปิตาเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะ ด้านหลัง หมายเลขสิบสี่ค่ะ ต่อมานะคะ สิบห้าจ้ะ หมายเลขสิบห้าค่ะ ต่อเลยต่อต่อนะคะ สิบหกต่อเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะได้มาน้อยนะคะ แบบแต่ว่า พี พี เอฟ ซี ถามกันมาเยอะมาก วันนี้ก็ วันนี้ลงกี่โมงอย่างเงี้ย ก็ต้องมากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว พี พี เอฟ ซี จะเหงากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สิบหกค่ะ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองหกนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมิโก นครลำปางนะคะ สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสงฆ์นะ หมายเลขสิบเจ็ดจ้ะ หมายเลขสิบแปด ต่อมานะคะ สิบเก้านะ พระปิตาเก่านะคะ ไม่ทราบที่เนี่ยค่ะ แต่ว่าด้วยความเก่ามาก ขอบนะคะ ให้ดูรอบๆเลยนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสิบเก้าจ้ะ นี่ค่ะด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบค่ะ ฐานด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ยี่สิบนะสามร้อยห้าสิบทุกรายการนะคะวันนี้ ราคาเดียวไปเลย ทีเด็ดนะคะได้มาแบบแล้วแต่รอบจริงๆนะคะช่วงนี้ อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะแต่ว่าฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะช่วยติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวจะมีทีเด็ดมาเรื่อยๆนะคะ วัดลาดกระบังนะคะหมายเลขยี่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อมานะคะยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสอง ต่อมานะคะยี่สิบสาม เวลาเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะคะ หลวงพ่อสงฆ์ สองห้าสองศูนย์นะคะเขย่ามีเสียงกิ่งข้างในนะหมายเลขยี่สิบสามจ้ะ ทรงผนวดสองสี่เก้าเก้านะคะขอ ด้านหลัง หมายเลขยี่สิบสี่จ้ะ เก่ามากนะคะองค์นี้นะคะ ฐานด้านล่างค่ะ ขอพยายามให้ดูชัดๆทุกซอกทุกมุมนะคะ ถ้าไม่ชัดเจนก็แอดไลน์นะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ หมายเลขยี่สิบห้าจ้ะ ต่อเลยยี่สิบหกนะ หลวงปู่แหวนนะคะ หมายเลขยี่สิบหกค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ขอบ ด้านหลังกฟผ.นะคะ ผลิตแห่งประเทศไทยหมายเลขยี่สิบเจ็ดจ้ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดนะ อย่าลืมนะคะโอนมีส่วนลดนะคะ ปลายทางเฉพาะคลิปนี้ไม่บวกเพิ่มนะเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะเฉพาะ อี พี สามเจ็ดหนึ่งเท่านั้นนะคะ ขอบค่ะ ด้านหลัง ยี่สิบเก้า รุ่นพิเศษนะคะหลวงพ่อ หลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลง ด้านหลังนะ นพเก้า หมายเลขสามสิบ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลขสามสิบเอ็ดจ้ะ ต่อมาสามสิบสอง เก่ามากนะคะองค์นี้สามสิบสอง ต่อเลยนะคะสามสิบสามนะ ด้านหลัง รุ่นหนึ่งนะคะ สามสิบสาม ต่อมาสามสิบสี่ หมายเลขสามสิบสี่นะ สามสิบห้านะคะสามห้าเลี่ยมกันน้ำแล้วหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ย ด้านหลังพศสองห้าหนึ่งเก้านะคะหมายเลขสามสิบห้านะคะเข้าใจตรงกันว่าคือสามห้าแล้วกันเนาะ ต่อเลยรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ หลวงพ่อผางพศสองห้าสองศูนย์นะ หมายเลขสามสิบหกจ้ะ ทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบค่ะ ขอไปค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ มั่นใจค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดนะ ไม่ชอบก็ผ่านก่อน แต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์เท่านั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ